สวัสดีครับ วันนี้ผมมีรูปหลวงพ่อกวยปีหกสามนะครับ รูปหลวงพ่อกวยปีหกสามเนี่ย ทางวัดเนี่ยได้นำการ ได้ทำการนะครับ ใส่สีลงไปในรูปหลวงพ่อกวยเนี่ยเป็นรุ่นแรกเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาบอกวิธีการดูกันนะครับ วิธีการดูเนี่ย เฉพาะรูปปีหกสามแบบที่เป็นสีนะครับ ไม่รวมแบบที่เป็นหนังไก่นะครับ เอาไว้ถ้าผมมีโอกาสได้เจอแบบหนังไก่ ผมจะเอามาให้รับชมกันนะครับ โอเค เรามาเริ่มวิธีการดูกันเลยครับ โอเค สำหรับรูปย้อนยุคหลวงพ่อกวยนะครับ วิธีการดูเนี่ย เราจะดูจากลายกระดาษนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตซูมแป๊บหนึ่งนะครับ เนี่ยนะครับ ลายกระดาษท่านเห็นไหมครับ นะครับ ลายกระดาษก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ย ลายกระดาษเนี่ย ตัวเม็ดเนี่ยจะลงมาแบบนี้ แล้วก็เฉียงไว้แบบนี้นะครับ ของเก๊จะไม่ใช่แบบนี้นะครับ ท่านต้องสังเกตให้ดีนะครับ เห็นไหม เห็นไหมเนี่ยว่าเม็ดลงมาแล้วก็ จะเป็นเหมือนเครื่องหมายแบบ เครื่องหมายอย่างเงี้ยครับ เนี่ย เครื่องหมายอย่างเงี้ย ท่านลองสังเกตดูนะครับ เนี่ย เป็นเหมือนกันทุกบานเลยครับ เนี่ย เห็นไหมครับ ว่าเป็นเหมือนกันทุกบานเลยนะครับ ลองดูอีกบานหนึ่ง และรูปที่ไม่ใช่แบบนี้ล่ะเป็นไหม เดี๋ยวดูบานนี้นะครับ เห็นไหมครับ โอเค อันดับต่อไปนะครับ ในจุดดำๆเนี่ย ท่านลองส่องดูนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ กล้องมันไม่โฟกัสครับ เนี่ยเห็นไหมครับ จุดดำๆเนี่ยเห็นไหม จะมีเม็ดสีอะไรเนี่ย สีแดง สีเหลือง สีขาว สีน้ำเงินนะครับ และแต่ละเม็ดเนี่ยก็จะเรียงกันเลย เรียงกันแบบนี้เลยครับ เรียงแบบมาคู่กันเลยครับ เรียงมาแบบเนี้ย ถ้าลงมาทางนี้ก็จะลงมาแบบนี้เลยเนี่ย ท่านลองดูนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย ลองสังเกตดูนะครับ ชัดไหมครับ อ่า ชัดแล้วนะครับ โอเคครับ เห็นไหม บริเวณใบหน้าหลวงพ่อ บริเวณเงาสีดำเนี่ย แป๊บหนึ่งนะครับไม่ค่อยชัดเลย เนี่ยเห็นไหมครับ พวกเนี้ย จะดูแบบเขาเรียกว่าอะไรอะสวยนะครับคม อะไรประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับเดี๋ยวลองดูอีกบานหนึ่งนะครับ จุดดำๆนะครับ เห็นไหมเนี่ยอันบานนี้ชัดเลยนะครับ สีเหลืองสีแดงสีขาวสีฟ้าอะไรอย่างเงี้ยครับ ลองดูนะครับเห็นไหมทั่วๆเลยนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยชัดเลยนะครับ เห็นไหมครับ บริเวณจุดดำๆนะครับ ชัดนะครับเนี่ย แล้วเขาแยกกันแบบมีเขี้ยวกับไม่มีเขี้ยวด้วยเดี๋ยวผมจะมา สอนวิธีการแยกนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย นะครับ เห็นนะครับ โอเค เราลองดูบานนี้บ้างนะครับ จุดขาวๆเนี่ยจะเป็นแบบว่า เห็นไหมครับลายกระดาษประมาณนี้เลยนะครับ ลองดูจุดดำๆเห็นไหมครับเหมือนกันเลยนะครับ โอเคนะครับจุดดำๆนะครับเห็นไหม เนี่ยอันนี้เล็กหน่อยแต่ก็มีนะครับ สีน้ำเงินสีขาว สีฟ้าสีแดงอะไรเงี้ยครับ มีนะครับ เห็นไหมครับจุดขาวๆก็จะเป็นลายแบบนี้นะครับ โอเค เห็นไหมครับดวงตาหลวงพ่อเนี่ย จะเรียงกันสวยเลยนะครับ เราต้องดูนะครับโอเค แบบมีเขี้ยวดูยังไงไม่มีเขี้ยวดูยังไง นะครับ ดูบานนี้ครับ เห็นไหมครับโดโดออกมาเนี่ยเขาเรียกว่าเขี้ยวครับ เนี่ยนะครับ บริเวณประมาณนี้เห็นไหมตาเปล่าเห็นเลยนะครับไม่ต้องส่องกล้องเห็นไหมครับเขี้ยว โอเค ดูแบบนี้นะครับเห็นไหมเขี้ยวอันนี้เด้งเลยนะครับ เห็นไหมครับ เห็นแล้วนะครับเนี่ยเขาเรียกว่าเขี้ยวครับแบบมีเขี้ยว แบบไม่มีเขี้ยวเป็นยังไง เนี่ยครับ ก็ไม่มีเขี้ยว ส่องยังไงก็ไม่มีเขี้ยวนะครับ แบบไม่มีเขี้ยวเนี่ย เห็นไหมครับส่องพลิกยังไงก็ไม่มีเขี้ยวครับบานนี้เหมือนกันครับ เห็นไหมครับท่านเห็นไหมครับว่าไม่มีเขี้ยว โอเค ข้างหลังนะครับก็จะเป็นกระดาษเปล่าๆโล่งๆประมาณนี้นะครับ ตะเข็บรอยตัดอะไรเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับเห็นไหม คือว่ารูปแบบนี้ก่อนที่เขาจะมาตัดเป็นรูปแบบนี้มันก็จะเรียงกันอย่างเงี้ยครับ เรียงกันแบบนี้เรียงกันเป็นแผ่นๆไปอะไรเงี้ยครับ แล้วเขาก็จะมาใช้เขาเรียกว่าอะไรอะที่ตัดแบบนี้ เนี่ยแหละ โอเคก็ประมาณนี้ครับอันนี้นะครับเป็นรูปที่เลี่ยมเดิมจากวัดเลยนะครับ เห็นไหมครับ เลี่ยมก็จะประมาณนี้ครับ นะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับรูปหลวงพ่อกวยปีหกสาม จริงๆมีแบบยันคู่แล้วก็ รูปหลวงพ่อกวยย้อนยุคปีหนึ่งสองด้วยนะครับ แล้วก็จะมีกระดาษหนังไก่ แต่วันนี้ผมมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็เลยเอามาให้ชมเพียงเท่านี้ก่อน โอเคครับขอบคุณนะครับที่รับชม ฝากกดติดตามช่องแบงค์ สิงห์บุรี FC ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ